ไอแอลหนีสงคราม ระหว่างทางมันเจอยายตาบอดถือไม้เท้าพร้อมเด็กหญิงสาวที่นั่งดูทีวีอยู่ในบ้าน มันพรางบนขอให้เหตุการณ์สงบเร็วๆเถอะ สักพักวิ่งไปเจอวัตถุประหลาดลอยขึ้นเหนือฟ้า มันนึกว่าเขาจะยิงขีปนาวุธแต่แล้วก็สะดุดกับวงเหล้ายาปลาปลิ้งและคนกลิ้งอยู่ในโคลน Welcome to Home แห่งแรงลง ชายหน้าตาเทรนตรงคนหนึ่งกล่าวต้อนรับ อากาศร้อนจัดชาวบ้านอยากสู้ซัดฟัดกับแดดได้ เลยพากันกินซอยจุต้อนรับเทศกาลบุญบั้งไฟ เพื่อจะทนร้อนได้140 องศา เพราะหมอบอกว่าเชื้อแพร่กระจายไวรัสจากลมหายใจไปสู่กัน สรุปชาวบ้านทนร้อนฟ้อนกันใหญ่ได้รับเชื้อแอนแทรกไปทั้งงานบุญ แต่วัดเจ้าแม่กวนอิมริมทะเลไม่ต้องลุ้นขอโชคก็ได้ขอรักก็โดนที่ฮ่องกงเท่านั้นนะจ๊ะไอแอลบอกไอ้ยาสุดยอดประเพณีที่ดีงาม นอกจากขึ้นไปขอฝนบนฟ้าตกลงมายังช่วยเผาปรับหน้าดินที่ไร่อ้อยแถมยังเพิ่มกลุ่มหมอกควันลอยฟุ้งสร้าง feeling ให้เหมือนหน้าหนาว ในงานบุญยังมีน้ำหมักสมุนไพรองค์กรอนามัยถึงกับยกนิ้วโป้งนักการเมืองดั้งโด่งแห่มารักษาล่าสุดมีหญิงชรารายหนึ่งบอกแม่ป่วยเป็นมะเร็งสมองทึมเธอดื่มเข้าไปถึงกับหายทันทียายสาได้ยินไม่รอรีรีบถือธูปออกมา4 ดอกบอกพนมมือไหว้ขอเลข3ตัวตรงโอ้ยายอยากได้เลขก็ไปด้วยกันเถอะไปมูสี่วัดภายในวันเดียวไหว้พระฮ่องกงให้ชีวิตปังสมดังปรารถนาราคาเบาๆแค่ 2,500 ฮ่องกงดอลลาร์เหมาคันรถส่วนตัวด้วยสิจ๊ะไม่เกิน5คนไอแอลหันไปบริเวณใกล้วัดยังคงมีขบวนแห่ดนตรีแจวจาวพระในวัดบางส่วนชั้นข้าวยังไม่หมดชวนญาติโยมอายุน้อยไม่เคยกินสุกี้ได้ลิ้มลองครั้งแรกลุงแขกกำลังหาปลาเผลอทำสวิงกลิ้งไปบุญใหญ่แท้ๆพระและเณรก็ไม่แย่แบกค้อนไปช่วยกันตอกเสาเข็มและสร้างวัดเป็นเรื่องที่ดีเณรบางรูปถือขวดรี ขวดน้ำผึ้งมาให้ดื่มบอกแก้กระหายชายหน้าเทตรงยังเสริมว่าถ้าเมาไม้แล้วกลัวไม่มีที่พักยังมีแล้วแต่อารมณ์เรสซิเดนถึงแม้เรื่องจดทะเบียนจะยังไม่แน่แต่ถ้าซื้อทัวร์กับฮ่องกงโหมดรับรองว่าจะโหลดของเข้าโรงแรม5ดาวไม่ทันทันใดนั้นกลุ่มวัยรุ่นกำลังรุมชื่นชมเด็กหญิงก็ตะโกนเสียงดังถึงไม่ได้เป็นหลานผู้ใหญ่แค่มีหัวใจเป็นนักข่าวไอแอลมองดูแล้วคิ้วยับหยิบมือถือขึ้นมาสแกน QR ทัวร์พร้อมตะโกนว่าถ้าจะซิ่งซิ่งไปไหว้พระกับรถบินได้ดีกว่าสบายใจแล้วว่าอย่างน้อยก็ไม่มีซากปูนตกใส่จ้ามันทำท่าตกใจเห็นบั้งไฟลอยแนบเครื่องบินฮ่องกงเขาไหว้จริงมูจริงไม่ใช่แค่ซอยจุ้ขอฝนแล้วติดไวรัสไอแอลยังเครียดจัดกับสงครามก็เห็นจิ๊บในชุดผ้าไหมลายดอกมือถือบั้งไฟที่จุดไม่ติดเธอไม่ใช่นักรบไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์ไม่ใช่นางฟ้าแต่เธอมีศรัทธาและบางทีศรัทธาในยามที่ทุกอย่างพังพินาศอาจเป็นสิ่งเดียวที่คนเรายังพอมีเหลือแม้มันจะเพิ่งผ่านสงครามมาใหม่ๆไอแอลกลับคิดได้ในเรื่องร้ายก็ยังมีเรื่องดีๆประเพณีบุญบั้งไฟแม้มันจะดูวุ่นวายมั่วซั่วเหมือนงานรวมญาติวัยรุ่นไม่มีใครคุมแต่มันก็ทำให้คนได้กลับมาหัวเราะกับเพื่อนเก่าได้กินข้าวกับคนที่ไม่ได้เจอนานได้สนุกกับการสร้างอุปกรณ์ภูมิปัญญาไทยหรือได้ส่งอะไรบางอย่างขึ้นฟ้าให้คนคนนั้นเขาได้รับรู้ว่าแม้จะอยู่แสนไกลเราก็ยังรอไอแอลเดินไปจุดบั้งไฟให้จิ๊บด้วยมือข้างเดียวที่จุดระเบิดปาใส่ศัตรูเมฆเริ่มกรูรวมตัวกันเป็นรูปอะไรสักอย่างคล้ายเจ้าแม่กวนอิมเขาหยิบมือถือขึ้นมาสแกน QR code อย่างน้อยก็ยังมีที่ให้ขอพรโดยไม่ต้องลุ้นเดิมพันบั้งไฟแล้วตำรวจจะรวบแล้ววะไปให้สุดแล้วอยู่ที่โชคดีนะจ้าพี่น้อง